สวัสดีครับผมลุงอาตือนะครับ วันนี้มาแอ่วใกล้บ้านนะครับ ปอนวลิตคาเฟ่นี่เรามาดูสัตว์ก่อนเนาะมีหลายสิ่งหลายอย่างนะป้าละออนมาแอ่วได้นะครับ นี่ นี่ก็ ปากันมาใกล้ๆบ้านเราเนี่ยนะครับ บ้านเรามีอาหารขายมีกับเครื่องดื่มขายด้วยนะครับ อาหารก็จะขึ้นชื่อกับเป็นพวกเมนูเส้นๆเนี่ยนี่วันนี้ผมเลือกกินข้าวซอยนะ นี่นะครับ โอ้ถ้วยใหญ่ๆเนื้อ โอะๆเลยนี่นะครับนี่จีน กินกับหอมหอมแขกเนาะ อ๋อมันตั้งออกคนดังได้ดีขนาดเลยนะครับนี่ นะครับข้าวซอยเส้น เหนียวหนึบ นี่นะครับก็ลองก็ลองมาดูนะครับมีเลือดมีอย่างตัวเองนะครับ ซอยมันมันข้นๆเลยนะครับ คนที่ ใส่ข้าวซอยบ่พลาดนะครับ พลาดไม่ได้เลยนะครับ เหมาะนะครับ อันนี้เปิดให้ดูเลย ครับ ก็มีอยู่หลายเมนูอยู่นะครับว่าจะเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็กเส้นใหญ่นะครับ ก็อยู่ใกล้บ้านเราเนี่ยนะครับ มีวิวดีด้วยนะครับ วิวใครต้องการชมทุ่งชมอย่างนี้ก็ได้นะครับ ใส่แบบวันนี้ผมกินแบบจี๊ดจ๊าดนิดหน่อยนะครับ เปลืองน้ำหลายรอบ <laughs> อันนี้อันนี้ถ่ายมุมนี้ให้ดูนะครับว่าได้ให้พอดีบนหัวนะ <laughs> มันเริ่มบางไปละ <laughs> นะครับ โอ้โหเหมาะนะครับนี่ น้ำเข้มข้นดูดูน้ำ นี่นี่มาอีกมุมหนึ่งนะครับ เป็นข้าวซอย นี่ข้าวข้าวซอยเนื้อ หรือว่าข้าวซอยจีน เหมาะนะครับ อันนี้ขออนุญาตถ่ายแบบจ้าๆให้ดูนะ เส้นมันจะนุ่มนะครับ แล้วก็จะมีไอ้เส้นกรอบในตัวเองนะครับ กินก็ อย่าให้มันเป็นสีสันกรุบกรุบกรับกรับนะครับ แล้ว ผ่านไว้ก็จะมีผักผักกาดดองเนาะนะครับ แล้วก็ มันล่าอยู่ที่เนื้อกับน้ำเนี่ยนะครับ น้ำมันจะออก ออก มันมัน มันหวานนิดๆอันนี้นี่นี่นี่ นี่หอมแขกเนาะกินเข้าไปนี่มันตึง มันตึงแบบเนี่ยคือแบบเขาเรียกตั้งเอาหุ่นดังมาพั่วเลยเนาะนี่ นะครับลองลองไปดูนะครับจิ้มดูนะครับร้านร้าน